โอ้ยพี่น้องมันฮ้อนหลายแล้วมันเหลี่ยมตาหลายข่อยต้องบังแดด เอาโตข่อยบังตะเว้นไว้ จังสิเห็นเนาะ มีบ่ล่ะในเปิดบังนี่เห็นไหม นะพี่น้อง นะนะ เขาเอิ้นว่าหมากแดงมันบ่ กระแดงกระแดงอีหลีเอิ้นหมากแดงอะจ้ะ นะฮะ เห็นบ่ สิไปปลูกดอกพี่น้องค่อย ปลูกใส่กระถางดีกว่า นะ มันดกได้พี่น้องแต่มันน้อยหน่อย อืมมันดกอยู่ได้จ้ะ นะเห็นไหมเนี่ย พูดล่ะเลี้ยงเจ้าไว้พี่น้องดู นั่นเห็นไหม โอ้ยทายากเด้อจ้ะ คันเด็ดเอานี่ได้คันหูดนี่ไปเบิดได้จ้ะ ล่นจากมือเขาหมด นี่ สวยงามพี่น้อง <laughs> เฮีย ไปหาเห็ดแต่บ่ได้เห็ดจักดอกไปจังว่าซ้ำปลาหยางจนว่าขาห่างเลยพี่น้องเอ้ย ย่างหลายก็จนเจ็บขาบัดนี้ ค่อยสิได้ลาออกจากกันเป็นยูทูบเบอร์แล้วพี่น้องสิมาเบิ่งอย่างเดียวอยู่ ไปอย่างรู้บ่ ตาก็เสียสังขารก็บ่ดีจ้ะ จักแม่นหยัง เฒ่าแล้วเฒ่าเลย เฒ่าแล้วเฒ่าเลยเอาคืนบ่ได้ เนี่ยลืมให้เบิ่ง นี่ หมากเอ้ยหมากแดง ส้มหลาย ส้มแซ่บ คนมักกินส้มต้องมากันนี่จ้ะ แต่ประเทศอื่นเดี๋ยวไปถามมันเบิ่งกันว่าเพิ่นหวานหรือเพิ่นส้ม ค่ะ มันสายพันธุ์เดียวกันบ่บ่ฮู้ แต่ว่างามพี่น้องมันงาม เนี่ยเห็นปะ บ่ได้เด้อจ้ะหูดเอาบ่ได้ล่นหมดล่นจากมือเฮา คันเฮาหูดนี่ล่นจากมือเป็นแต่ว่าเฮา เนี่ย ต้องเด็ดจ้ะ เด็ดเลย อืม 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 เหลี่ยมตา เก็บจากหมอก เก็บยากหลายตรงที่ว่าเหลี่ยมตานี่แหละจ้ะ เหลี่ยมตามากมาย มาหันข่อยเว้าเรื่องอิหยังวะ โอ้ลืมตามหอมบ่ฮู้ว่าเจ้าของเว้าอิหยังต่อหรือบ่ต่อ เว้าเรื่องอเมริกาล่ะจำได้อยู่แต่ว่าหังบ่ต่อไปจักว่าเว้าเรื่องอเมริกาว่าอิหยัง ว่าน้องๆเก็บเห็ดเออเนาะ มันหลายมันหลวง มันหลายมันหลวง ทางอเมริกาทางประเทศ อย่างไรไหมโอ้ยพี่น้องเอ้ย ดูมันมันอันมันสุกแล้วมันหล่นลงแม่พี่น้องดู เฮ้ยมันเอาบ่ได้จ้ะมันหล่นนะเห็นบ่หล่นโคบๆลง อืม หล่นโคบๆเลย มันบ่มันบ่หน่อยเอ้ยบ่หลายดิพี่น้องมันหลายดิจ้ะนี่เห็นบ่เห็นบ่ หลายอยู่ อุ้ยมันนี่คันคันคัน อืม โอ้ยสุกตัวนี้ อ่ะ ป้าพวงนี่แม่ ป้าพี่น้องพวงนี่แม่ดู งามโอ้ย โอ้ดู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 ป้าดูพี่น้องเนี่ย โอ้ยเนาะแดดจ้า สิมาตอนมืดก็บ่ได้คันมืดก็พู้นแหล้วประมาณ สี่ห้าทุ่มอะไรจังสิเริ่มมาได้จ้ะไปสิมาเนาะค่ำแล้วไหม ค่ำก็บ่มืดคือเก่าวะ เก็บหมากแดง ฮ้อนเนี่ยเป็นนี่พี่น้อง โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนอืม โอ้ดูแดงใจวายพี่น้องโอ้ กวางอายะอยู่กล้องข่อยไปทั่วแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ข่อยสิได้มาเจ็บไหมพี่น้องข่อยบ่ไหวข่อยฮ้อน ฮ้อนนี่ ฮ้อนอบอ้าวแบบนี้เป็นตามีเห็ดแต่บ่มีจักดอกเด้อจ้าแม้แต่เห็ดเบื่อก็บ่ขึ้น เบิ่ง พี่น้องเอ้ยงามพูล่ะ ดกหายเลยจ้ะ พูล่ะ อ้าวโอ้ย มีแต่พูล่ะพูล่ะบ่เห็นจักดอกบ่เห็นจักหน่วย ตะกี้เห็นฝรั่งมันไปเก็บอยู่พี่น้อง เพิ่นไปน้ำทงนะจ้ะ เพิ่นรู้ว่าหมองใดเก็บหมองใดมีให้เก็บก็ไปเนาะฝรั่งก็ได้มันก็ม่วนเพิ่น โอ้ยมืดเอ้ยมืดไปนะแดดแดด เปิดหอนเนี่ยเฮียเตะเฮียเตน เฮียเตะเฮียเตน หอนมาโอ้หลายพี่น้องแต่ว่ามันลนนะจ๊ะ มันลนเพราะว่ามันสุกหลายอะมันง้อมมา เนาะเออมันเอิญว่ามันง้อมนะจ๊ะเนาะ โอ้ยอะนี่ อู้ว่าว่าเพราะอะไร หลายเด้อพี่น้องว่าเป็นหน่อยหน่อยเด้อ หมุนไปไหนก็มีจ้ะ ไม่อดไม่อยากเลย แต่ว่า มันห่อนแล้วมันน้อยๆแล้วมันก็ล่นจ้ะ โอ้ย ก็ได้ นะวะ พอแล้วจ้ะพี่น้อง ไปเต็มตาแล้วโอ้ยล่น <laughs> เต็มตาเต็มตาฮะ